อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำด้วยงบ ยี่สิบ บาท การเปิดฝาท้ายประตูเปิดปิดยาก ใช้อุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง เพียงเท่านี้เองก็จบปัญหาครับ อุปกรณ์เตรียมน้ำยาล้างเล็บกระดาษทิชชู่นะครับผม แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวยางกันกระแทกขาโต๊ะขาเก้าอี้แบบนี้นะครับผมที่มันเป็นกำมะหยี่นะครับ แนะนำให้เป็นกำมะหยี่นะครับ เพราะกำมะหยี่แบบนี้เห็นไหมครับ มันจะแข็งทนแรงกดนะครับผม แต่ถ้าเป็นโฟม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าก่อนหน้าที่ผมใช้โฟมแล้วมันยุบตัวเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ นี่ผมใช้โฟมเห็นไหมโฟมที่เป็นยางกันกระแทกเหมือนกัน แต่เป็นชนิดโฟม ตอนแรกลองไปแล้วหนึ่งชั้น ใช้ไปได้สักพัก ต้องมาลองสองตัว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม แต่ตอนนี้ผมจะได้แกะออก อ่า แกะออก และตอนนี้ผมได้เช็ดทำความสะอาดตัวนี้ไปแล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดไปละ เพื่อที่จะติดไอ้ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผม เช็ดความความอ่าทำความสะอาด ให้แห้งให้สะอาดที่สนุกที่สุดนะครับ เวลาเราติดมันจะได้แน่น ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆครับ แกะแผ่นนี้ออกมาเห็นไหมครับ มันจะเป็นกำมะหยี่ลูกฟูกอย่างเงี้ยมันทนแรงกด พี่ก็เอามาแปะตรงตำแหน่งตรงนี้ นี่แน่นเลย ไม่ออกละ เห็นไหมครับ เราจะติดทั้งสี่จุดดูกันครับ นี่ ตรงตำแหน่งนี้นะติดตรงกึ่งกลางเลย นี่ นี่ เรามาดูตรงนี้ อ่ากึ่งกลาง นี่นี่ผมซื้อมาที่ ดี ไอ วาย แผ่นกันลื่นขาโต๊ะขาเก้าอี้ ยี่สิบบาท ใส่ตรงนี้ จบครับผม แค่นี้รถก็จะล็อกได้อัตโนมัติทันทีเหมือนของใหม่เลย เหมือนรถเดิมๆเลย นี่นะครับ เพราะว่าสาเหตุมันมีนี่ ตัวยาง bumper ตรงนี้ครับ มันทรุดตัว แต่ก่อนมันเคยยาวกว่านี้ ใช้ไปนานๆ มันยุบตัว มันก็เลยเปิดปิดยากครับผม ตัวนี้ครับ ถ้าสั่งซื้อใน Lazada ตอนนี้ผมเท่าที่หาดูนะสองตัว สองร้อยแปดสิบสี่ บาท แต่เคยหาเจอที่ถูกที่สุดคือตัวห้าละตัวละห้าสิบบาทสองตัวเออสี่ตัวสี่ร้อยแต่ตอนนี้หาไม่เจอละตัวห้าสิบบาทนะ แต่ที่แน่ตอนนี้เจอสองตัว ที่ราคามันแพงคือขนาดที่ใช้งาน มันดันไปใช้ร่วมกับรถ Fortuner กับ Innova ราคามันก็เลยกระโดดขึ้นไปเป็นราคาของรถประเภทนั้น แล้ว Avanza เอามาใช้ร่วมด้วย ราคามันก็เลยสูง แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอะตัวไม่กี่บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็นของเนี่ยจะเอามาใส่ Avanza ราคามันอิงของ Fortuner มันก็เลยแพงครับ แต่ถ้าพี่จะเปลี่ยนตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะ ก็ไม่ต้องซื้อตัวนี้มาใส่ แต่ถ้าซื้อตัวนี้มาใส่ ก็จบเหมือนกัน ยี่สิบบาท ติดทำความสะอาด ติดอย่างนี้ เห็นไหมแล้วก็ติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวดูกันครับ ดูการใช้งานแบบสดๆ real time เลย อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูนะครับว่า มันเปิดได้ไหม ถ้าไม่มีตัวนั้น มันจะเปิดยาก แน่ เปิดแล้วมันดังแก๊ก ถ้ามันแก๊กเสร็จ เราลองมาเปิดฝาท้ายดู เห็นไหม เปิดแล้ว นี่ เห็นไหมครับ ลงทุน ยี่สิบ บาท สี่ตัวนี้ครับ แถมไม่พอ เหลือไว้ใช้ ไว้แจกให้เพื่อนกลุ่ม Avanza ได้อีกเพียบครับผม อันนี้ผมเอาไปใช้งานอย่างอื่นตั้งหลายตัวครับ ก็วันนี้ก็มีคนมาถามเยอะ จะตอบทีละคนมันก็ไม่ไหวครับ ทำเป็นวิดีโอให้เลยดีกว่าครับผม นี่ครับ หาซื้อที่ ดี ไอ วาย ครับ แนะนำให้เป็นกำมะหยี่นะครับ ถ้าเป็นตัวฟองน้ำอย่างนี้ ใช้ไปสักพักหนึ่ง มันยุบตัวครับ เห็นไหมครับ ฟองน้ำไม่ดี ฟองน้ำมันอ่อนครับ เห็นไหมครับ มันบีบลงได้ แต่ถ้าเป็นกำมะหยี่อ่ะ มันแข็งกว่า โอเคนะครับ แก้ว